ใครซื้อบ้านกรมบังคับคดีแล้วมีคนอยู่ ทำอย่างไร มาทางนี้ กรมบังคับคดีเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ เนื่องจากสามารถซื้อทรัพย์สินในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด อย่างไรก็ตาม ปัญหาที่พบบ่อยคือการที่เจ้าของเดิมไม่ยอมย้ายออกจากบ้านที่ถูกขายทอดตลาด ซึ่งสร้างความยุ่งยากและความเครียดให้กับผู้ซื้อใหม่ หากคุณกำลังเผชิญกับปัญหานี้ นี่คือขั้นตอน เงื่อนไขและเอกสารทางกฎหมาย ก่อนซื้อผู้ซื้อควรตรวจสอบเงื่อนไขในสัญญาซื้อขายและเอกสารทางกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น ใบอนุญาตขายทอดตลาด รวมถึงคำพิพากษาของศาลที่ออกมาเพื่อบังคับคดี หากพบว่าเจ้าของเดิมไม่ยอมออก ผู้ซื้อสามารถใช้สิทธิทางกฎหมายในข้อบังคับให้ออกไปได้ ร้องเรียนต่อกรมบังคับคดี หากเจ้าของเดิมไม่ยอมย้ายออก ผู้ซื้อควรแจ้งกรมบังคับคดีทันที กรมบังคับคดีจะดำเนินการตามกฎหมายเพื่อบังคับให้ออก โดยสามารถขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ในการยื่นคำร้อง ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขับไล่ ในกรณีที่เจ้าของเดิมยังไม่ยอมออก ผู้ซื้อสามารถยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอคำสั่งขับไล่ โดยศาลจะพิจารณาและสั่งให้เจ้าของเดิมออกจากบ้าน หากเจ้าของเดิมยังไม่ยอมออกจากบ้านตามคำสั่งศาล ผู้ซื้อสามารถขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาดำเนินการได้ ขอคำปรึกษาจากทนายความ ในกรณีที่สถานการณ์ซับซ้อนหรือมีข้อพิพาททางกฎหมาย ผู้ซื้ออาจจะต้องพิจารณาคำปรึกษาจากทนายความที่มีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายบังคับคดี เพื่อให้แน่ใจว่าดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมายและไม่เสียเปรียบ ตกลงเจรจากับเจ้าของเดิม หากวิธีการทางกฎหมายไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ หรือหากคุณต้องการหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง การเจรจาต่อรองกับเจ้าของเดิมอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เช่นการให้เวลาเพิ่มเติมในการย้ายออก หรือเสนอค่าชดเชยเพื่อให้เจ้าของเดิมยอมออกไป การซื้อบ้านจากกรมบังคับคดีเป็นทางเลือกที่มีคุ้มคุ้มค่า แต่ผู้ซื้อต้องเตรียมพร้อมเผชิญกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น การรู้จักสิทธิตามกฎหมายและข้อการจัดการอย่างถูกรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้คุณผ่านพ้นปัญหาเหล่านี้ไปได้อย่างราบรื่น